สวัสดีค่ะ พบกับรันรัน channel นะคะ วันนี้เราก็มาทำเหรียญโปรยทานกันต่อนะคะ เป็นเหรียญโปรยทานลอตเตอรี่นะคะ เป็นกล่องนมนะคะทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ เราใส่เหรียญไว้ข้างในนะคะ อุปกรณ์นะคะ เรามาดูอุปกรณ์นะคะ เราก็จะใช้ลอตเตอรี่นะคะจำนวนสองใบด้วยกันนะคะแล้วก็ใบที่ปาดหน้าลอตเตอรี่มาสีเหลืองนี้นะคะ เราก็ใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็มีเหรียญนะคะ เราใช้สองเหรียญนะคะ แล้วก็สกอตเทปนะคะ กาวสองหน้า กาวแท่งนะคะ แล้วก็จะเป็นพวกกรรไกรไม้บรรทัดนะคะ ดินสอนะคะ แล้วก็จะมีกรรไกรนะคะซิกแซกนะคะ ไว้สำหรับ ตัดตกแต่งนะคะก็ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำ ลอตเตอรี่สองใบนะคะ มาต่อกันนะคะ โดยใช้สกอตเทปนะคะ วางลงไปนะคะ ตรงกึ่งกลางของสกอตเทปนะคะ แล้วก็ พลิกกลับด้านนะคะนำอีก ใบหนึ่งนะคะ มาวางคู่กัน วางใหม่นะคะ ให้สนิท โอเคนะคะ ได้ตามนี้นะคะ เราก็ตัดสกอตเทปที่เกินออกมาทิ้งไป ต่อไปนะคะ เราก็จะตัด กระดาษลอตเตอรี่นี้นะคะ ให้มีขนาด กว้างนะคะ เจ็ดจุดห้า นะคะ แล้วก็ยาว สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดลอตเตอรี่นะคะ ให้มีขนาด กว้างนะคะ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ด้านบนนี้นะคะ แล้วก็ยาวนะคะ ด้านนี้นะคะ ยาว สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ หรือถ้าหมุนกลับมานะคะ ก็จะมีความยาว สิบเอ็ด เซนติเมตร แล้วก็กว้าง เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะ เราจะวัดระยะห่างนะคะ เพื่อที่ทำกล่องนมนะคะ เราวัดด้านยาวก่อนนะคะ เรานับนะคะ เข้ามานะคะ สองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มาขีดที่ห้า แล้วก็ เจ็ดจุดห้า แล้วก็มาที่สิบนะคะ ซึ่งแต่ละช่องจะอาจจะมีระยะห่าง สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ด้านล่างนะคะ เราก็วัดระยะห่างเหมือนกันนะคะ สองจุดห้า ห้า เซนติเมตร เจ็ดจุดห้า แล้วก็สิบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะวัดระยะห่างแบ่งช่องนะคะ จากจุดนี้นะคะ ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ช่องที่หนึ่งนะคะ วัดเข้ามา สองจุดห้า นะคะ แล้วก็วัดเข้ามานะคะ สองจุดห้า อันนี้ก็ สองจุดห้า สองจุดห้า ถ้าเราใช้ไม้บรรทัดทาบนะคะ เราก็จะขีดนะคะ ขีดที่ สองจุดห้า เส้นที่สองก็เป็น ห้า เซนติเมตร เส้นที่สามก็เป็น เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร และเส้นที่สี่ก็เป็น สิบ เซนติเมตรนะคะ อันนี้เราวัดในแนวด้านยาวนะคะ ต่อไปเรามาดูด้านกว้างบ้างนะคะ ด้านกว้างนะคะ ด้านกว้างเราก็วัดระยะห่างเข้ามานะคะ สองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า อันนี้ สองจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็มาขีดที่เลขห้า สองจุดห้า นะคะ แล้วก็มา หกจุดห้า นะคะ อันนี้ช่อง ช่องที่สามจะเป็น หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร นะคะ ด้านล่างนะคะ ก็เป็น สองจุดห้า ห้า เซนติเมตร แล้วก็ หกจุดห้า นะคะ เสร็จแล้วเราก็ขีดเส้น ก็จะได้ตามแนวนี้นะคะ ช่องที่หนึ่งนะคะ เข้ามา สองจุดห้า ช่องที่สองก็ สองจุดห้า ช่องที่สามเป็น หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้นะคะ ปากกานะคะ ที่หมึกไม่มีแล้วนะคะ ตรงหัวนี้ก็จะแหลม เราจะย้ำเส้นที่เป็นรอยขีดนะคะ เพื่อง่ายสะดวกในการที่จะพับนะคะ อย่า อย่าขีดหลายรอบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เอ่อ เส้นจะขาดนะคะ กระดาษลอตเตอรี่จะขาดนะคะ เวลาพับนะคะ เราขีดย้ำทั้งสองแนวนะคะ ก็จะได้ตามนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับตามรอยที่เราใช้ปากกาขีดไปเมื่อกี้นี้นะคะ ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ อีกแนวหนึ่งนะคะ เราก็พับเหมือนกัน ตอนนี้เราก็พับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ตามแนวนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็หมุนข้างนะคะ ข้างนี้นะคะ เราจะตัดส่วนนี้ออกนะคะ ส่วนนี้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็พับมาประกบกัน ตามแบบนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะพับประกบติดกันนะคะ เราจะตัดช่องตรงนี้นะคะ เฉพาะส่วนนี้นะคะ สองจุดห้า นี้นะคะ ตัดแค่เส้นตามแบบเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้กาวสองหน้าติดตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็แกะกระดาษกาวออกนะคะ แล้วก็จับอีกด้านหนึ่งนะคะ มาประกบติดกัน ก็จะได้ตามแบบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรา เอาด้านซ้ายนะคะ กดลงไป ด้านขวาปิดทับนะคะ แล้วก็ด้านที่อยู่ข้างล่างนะคะ ปิดทับลงไปนะคะ แล้วตรงนี้เราก็ติดกระดาษกาว ถ้าเราไม่ใช้กระดาษกาว เราจะใช้เป็นกาวลาเท็กซ์นะคะ หรือกาวแท่งก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ แล้วก็ประกบติดลงไปเลย แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นก้นกล่องนะคะ ด้านบนจะเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เหรียญนะคะ เราใช้สองเหรียญนะคะ ใส่เหรียญโปรยทานเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นรอยพับอยู่สองรอย เราจะประกบนะคะ ทำเป็นปากกล่องนะคะ เราก็ตกแต่งให้เข้ารูปก็จะได้เป็นกล่องนมแล้วนะคะ ตามแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้กระดาษที่ติดมากับลอตเตอรี่ตัวนี้นะคะ ประกบติดกันนะคะ เป็นรูปแบบนี้นะคะ เราก็ใช้ให้เป็นประโยชน์เราไม่ทิ้งนะคะ เราใช้กรรไกรนะคะ จะเป็นกรรไกรธรรมดาแล้วก็ตัดซิกแซกหรือตัดเป็นรูปแบบอื่นก็ได้นะคะ แต่เจ๊รันจะใช้กรรไกรซิกแซกช่วยนะคะ จะตัดเป็นรูปแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความคิดของเราเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับครึ่ง แล้วก็ทากาวตรงกลาง แบบนี้นะคะ แล้วก็มาประกบติดกัน นี้ ปิดฝาเรียบร้อยนะคะ ก็ เสร็จแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานกล่องนมนะคะ พับง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ ลอตเตอรี่หมดแล้วอย่าทิ้งนะคะ ยังมีประโยชน์นะคะ เก็บมานะคะ บ๊ายบาย อันนี้เลขสองกับหัว เราหันข้างมาอีกข้างหนึ่ง เป็นแบบนี้นะคะ ไปค่ะ